รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย
All New Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลก คิดถึงระยอง คิดถึงคริสตัลเจดโฮเทล สะดวกสบายเหมือนบ้านของคุณ สนใจติดต่อ ศูนย์ สาม แปด แปด ศูนย์ แปด สาม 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 สมัครสมาชิกนิตยสารออโตคาร์ไทยแลนด์รับฟรี กระติกน้ำออโตคาร์โทร ศูนย์ สอง ห้า หนึ่ง สาม แปด แปด ห้า ศูนย์ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับสวัสดีครับคุณโจ๊กครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ งานคุณนี่มันเดินสบายดีจริงๆนะเนี่ย
ผมบอกเลยนะครับคุณผู้ชม
อืม ครับ
ปีนี้เลื่อนจากปลายเดือนมิถุนายนต้นเดือนกรกฎาคม
ครับ
มาเป็นในช่วงนี้เพราะว่าไวรัสโควิด สิบเก้า แต่อย่างไรก็ตามนะครับ
ครับ
ไม่ได้พูดว่าอะไร แต่ว่าพื้นที่จองกันเต็มไป
โอ้โห
ตั้งแต่แล้วนะครับ ตั้งแต่ก่อนจะเริ่มแล้วนะครับ คืออย่างนี้ต้องบอกว่าลูกค้าก็
นะ อืม
ผู้ประกอบการที่มาออกงานเนี่ยก็ไว้ไว้ใจเราเราก็ในฐานะผู้จัดเราก็ร่วมมือร่วมใจกันผลักดันอุตสาหกรรมรถยนต์ให้มันฟื้นตัวกลับขึ้นมา
ใจ ครับ
เพราะฉะนั้นในงานก็ยังมีรถยนต์ใหม่ป้ายแดงมีรถยนต์ใช้แล้ว
อืม อืม
แล้วก็มีพันธมิตรที่เข้ามาร่วมมือกันก็คือบริษัทกลางปีอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดมหาชน
ครับ
โดยพี่เอกพี่แอมนะครับคุณพีรพงศ์กับคุณอโนไทยเอี่ยมลำเนา
ครับ อืม
ก็เข้ามาเสริมในเรื่องของกิจกรรม e-sport
ครับอืม
นะครับ แล้วก็ในส่วนของรถแต่งปกติก็จะไม่นั่นน่ะปีนี้ผมบอกว่าพระเจ้า
พระเจ้า คุณพูดอย่างนี้ว่าผมอยากอยากเห็นแล้วเนี่ย
Supra จี
อืม
ที อาร์
อืม
เก้าแปดเจ็ด Porsche แต่งเต็ม
อืมอืม
อาร์ เอ็กซ์ เซเว่น
โอ้โห นี่มัน
Skyline อาร์ สามสาม
โอ้โห อยากเห็นของจริงแล้วซะแล้วเนี่ย พาไปดูหน่อยสิ
เฮ้ย Harley Davidson ก็มา
ไอ้ยะ นี่ สายสองล้อก็มี
คือ ห้า คันที่ว่ามาเนี่ยรถแต่งก็มาโชว์
อืม อ๋อ
แต่ว่า Harley Davidson รถไกด์คันนี้ราคารถประมาณล้านสี่กว่าๆตีว่าล้านห้า
ครับ
ของแต่งไปอีกล้านหนึ่งเบ็ดเสร็จสองล้านห้าอยากได้กำตังมาเดี๋ยวขายให้
อืม สุดยอด
คนขายขายว่าไม่รู้ผมนี่พูดแทน เอ เอส ไปเลย เออตัดสินใจแทนแบงค์เลย
<laughs> โทรมา
เออโทรมาช้าอดหมด
อ่า
เดี๋ยววันนี้พาเข้าไปชมงานนะครับ
ครับ
แล้วก็ในส่วนของรถยนต์มือสองนะครับในฮอหนึ่งศูนย์ห้า
อืม
แล้วก็ด้านหน้าเวทีก็มีในส่วนของกิจกรรมนะครับ e-sport ที่มาเพิ่มเติมขึ้นมา แล้วก็มีจุดคัดกรองเรื่องของการเข้ามาชมงานต่างๆเนี่ยต้องมีจุดคัดกรองลงทะเบียนรับของที่ระลึกนะครับของแจกมีเยอะแยะมากมายนะครับที่สำคัญใครที่เข้ามาอย่าลืมสวมหน้ากากอนามัยขออภัยเนื่องจากทำรายการนะนี่ผมเช็คเช็คระยะนะครับอ่ะเดี๋ยวตามไปดูในฮอหนึ่งศูนย์ห้ากันก่อนนะแล้วเดี๋ยวก็จะพาเดินชมรอบๆงานวันนี้ดีไหมฮะ
อืม ครับ อืม อืมก็เลย ครับ ดีดีดี
เรามาดูในส่วนของรถมือสองวันนี้
ครับ
ว่าผู้ประกอบการเนี่ยมีทั้งจากต้องบอกว่าในทุกพื้นที่ของเขตกรุงเทพมหานครนะครับ
อือฮึ ครับ
มีทั้งเดอะวันฝั่งนี้เป็น เอ ที Car Sale แล้วก็ผู้ประกอบการที่มาเนี่ยต้องบอกว่ารถมีครบนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าอยากได้รถมือสองก็มั่นใจซื้อได้เลยสบายใจแน่นอนนะครับ
อือฮึ ครับ ไม่ต้องไม่ต้องแบบเฮ้ยเดี๋ยวผมรู้จักกับบอมนะคุณมาไม่ต้องเลย
แล้วก็ ไม่ต้องไม่ต้อง ตอนนี้ต้องบอกว่าเงื่อนไขราคาพิเศษสุดๆอยู่แล้วนะครับ
ครับ อือฮึ
แล้วก็ในส่วนของรถที่เป็น รถพรีเมียม
อืม
นะครับรถยุโรปก็มีมาให้เลือกเยอะด้วยเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นภายในงานถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมที่เข้ามาในงานเนี่ยผมอยากจะให้คุณผู้ชมได้เข้ามาลองเดินดูก่อนแล้วก็ชอบคันไหนเนี่ยต้องรีบติดต่อคุยเพราะรถมือสองเนี่ยคันไหนก็คือคันนั้นแล้วคุณตกลงตัดสินใจซื้อคันนี้จองรถได้ปุ๊บอยากจะเอารถออกพร้อมเอาออกได้ทันที
โอ้โห ครับ อืม
นะครับแจ้งทีมงานผมเอางี้ผมพูดคร่าวๆว่าใช้เวลาไม่เกินสามสิบนาทีระหว่างคุณตัดสินใจซื้อทำเอกสารอะไรก็แล้วแต่เอารถออกได้ทันที
อืม ไอ้ยา
นะครับเพราะว่าเราต้องบอกว่าเราจัดมาปีนี้ปีที่เก้าเนี่ยทีมงานแล้วก็ระบบต่างๆเนี่ยเรามีความพร้อมในเรื่องการรองรับพวกนี้ไว้อยู่แล้ว
ครับ
ครับนี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะฮะ
อ่าฮะ
ในนี้เนี่ยมีต้องบอกผู้ประกอบการอยู่ประมาณสิบเอ็ดราย
โอ้โหสุดลูกหูลูกตาเลยเนี่ย
นะครับ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปดูผ่านตรงนี้ออกไป
เออ
พาไปดูรถแต่งรถโชว์พาไปดูรถใหม่
ครับ อืม
แล้วก็จบข้างหน้าที่หน้าห้องหนึ่งศูนย์หกก็มีรถมือสอง้อีกสี่รายรายใหญ่ๆอยู่ข้างหน้าด้วยเหมือนกัน
โอ ครับ
ไปครับ
อืมไงโหแซงอยู่เนี่ยโหนำนำอยู่ซดนำอยู่ครึ่งคันแล้วอือหือ ฮะ
ยังไงยังไงก็นำ
เอาเหรอ
มันไม่ขยับไปไหนมันอยู่ในจอ
เอาเหรอ
คือประเด็นคือว่าอยากแนะนำให้มาลองดูเพราะว่าตัว e-sport เนี่ยทางบริษัทกังปีอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดมหาชนนะ
ครับ
คุณอโนไทยเนี่ยพี่เอกเนี่ยเขาบอกผมแล้วว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยมันไม่ไม่ได้การเล่นเกมนะมีการแข่งชิงแชมป์ไปแบบแบบระดับประเทศเป็นระดับโลก
อืม มันเป็นอาชีพได้
เป็นอาชีพได้
อือหือ
แล้วก็มีการแข่งชิงแชมป์จริงๆนะมอบรางวัลไปถึงต่างประเทศเพราะฉะนั้นใครมาที่งานนะครับก็มาลองเล่นดูได้
อืม ครับ อืม
นะครับมาลองเล่นดูได้ก็ทุกวันก็จะมีเจ้าหน้าที่ set up ไว้แล้วก็เออลองดูว่าเฮ้ย feeling เป็นยังไง
อืม
สนใจเนี่ยถามได้ให้เขาแนะนำได้ต้องถือว่าเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้าน e-sport ของจริง นะครับก็เป็นกิจกรรมอีกส่วนหนึ่งที่เข้ามาเติมในงาน
อืมครับ
Fast Auto Show Thailand ปีนี้นะครับ
ครับ
ผมหยุดตรงนี้เพราะว่า
เพราะว่า
ผมอยากให้คุณได้ดูใบนี้ครับ
อ้าว
ใบนี้นะครับ
ผมเดินเข้างานมาเขา
เขาจะแจก
เออ
เพราะว่าก่อนเข้างานเนี่ยถ้าคุณไปที่ศูนย์ บี Quick
ครับ
ปั๊มปตท
อือฮึ
นะครับหรือว่าคุณได้รับแจกตามแนวรถไฟฟ้าอะไรก็แล้วแต่
อืม
คุณกรอกชื่อเลยกรอกเนี่ยชื่อนามสกุลเพศอายุที่อยู่เบอร์โทรศัพท์อะไรเรียบร้อย
อือฮึ ครับ
มาถึงงานแล้วคุณหย่อนลงไปก่อนจะหย่อนนี่คุณตัดข้างบนทิ้งไว้เท่าไหร่
อ๋อไม่ใช่หย่อนทั้งใบนี่นะ
เฮ้ยฉีกข้างบนนี้ไว้พับปั๊บ
อืม
ฉีกงี้ไว้เลยเพราะอะไรเพราะว่าชิ้นส่วนนี้จะมีมูลค่า สองพัน บาทครับ
ไอ้ยะ
เพราะอะไร ผมจะพาไปคืออย่างนี้ในงานเนี่ยมีบูธเครื่องใช้ไฟฟ้าไดสันคูปองนี้มีส่วนลดมูลค่า
ครับ
สองพัน บาทครับซื้ออะไรก็ได้ในบูธเนี่ย
ไอ้จริงไง
เอาคูปองเนี้ยมาเป็นส่วนลด สองพัน ถามพนักงานปุ๊บเขาบอกตัวนี้ หนึ่งหมื่น บาท
อ่า
คุณยื่นคูปองนี้เหลือแปดพัน
แล้ว
บาท
เออ
แต่แบบนี้ไม่ได้นะบางคนบอกเฮ้ยเอาคูปองสองใบรวมแล้วลด สี่พัน ไม่ได้
อ่าอย่าหัวหมอ
หนึ่งคูปองต่อหนึ่งชิ้น
อ่า
นะครับแต่คุณมีคูปองสองใบ
อืม อืม เออ
ซื้อสองชิ้นได้เครื่องดูดฝุ่นหมื่นเหลือ แปดพัน
อืม
พัดลม หมื่นสองพัน เหลือหมื่นหนึ่ง
อืม อืม
อย่างนี้ได้
ตรงนี้ถ้าผมตัดนี้ผมไปเดินห้างอื่นอ่ะ
ไม่ได้เฉพาะงานนี้เท่านั้นถึงวันอาทิตย์นี้เท่านั้น
เฉพาะในงานนี้เท่านั้น ครับ
นะครับที่สำคัญอีกอย่างคือถ้าไม่มีคูปองนี้มา
อืม อืม
ผ่านเข้ามาจุดลงทะเบียนหรือเดินเข้ามาปุ๊บ
ครับ อืม
ถามเจ้าหน้าที่ที่ใส่เสื้อสีเทาแบบนี้ครับ
ครับ
ว่าจุดลงทะเบียนอยู่ไหนแล้วไปขอรับคูปองนี้เอาคูปอง
อืม
สองพัน มาซื้อซื้อนี่คือไม่ต้องไม่ต้องรอลุ้น
อืม ครับ
พอซื้อเสร็จปุ๊บยังไม่แน่ใจกรอกชื่อ
อืม
แล้วหย่อน
อืม
วันสุดท้ายของงานเนี่ยเดี๋ยวอาจารย์พระเดชจับฉลากขึ้นมาหนึ่งใบ
อืม
ผู้โชคดีจะได้เครื่องดูดฝุ่นไร้สายไดสัน วี แปด Slim Fluffy Plus หนึ่งเครื่องแต่ถ้าบอกว่าเฮ้ยรอชิงโชคก่อนถ้าไม่ได้ชิงโชคจะเอาส่วนลดมาซื้อไม่ทันเพราะชิ้นส่วนเขาจะจับตอนปิดงานเพราะนั้นถ้าคุณคิดว่าคุณจะไม่ได้คุณซื้อซะก่อนเลย
เออ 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 เออ
ถ้าอยากได้เครื่องดูดฝุ่นซื้อโชคดีได้เครื่องหนึ่งค่อยเอาไปขายเพื่อน
ครับ <laughs> เออเออ
เออนี่วิธีนี้แนะนำให้เพราะนั้นถ้ารอไม่ทันนะครับ
อันนี้ดีอันนี้ดี ครับ
มีเงินก็ซื้อไม่ได้นะ
อันนี้มันรถในฝัน โอ้โหของเรายุคเก้าสิบจนปัจจุบันนี้ราคาอื้อหือไม่อยากจะพูดถึง
คือผมผมว่านะ
เออ
อย่างเซเว่นเนี่ย อาร์ เอ็กซ์ เซเว่น คันนี้
อืม
สักประมาณสัก สองสาม ปีที่แล้วอะราคาไม่เกินล้านบาทแต่ตอนนี้ล้านสองล้านสามหาของไม่ได้นะแล้วก็เขาจะมีรายละเอียดบอกนะครับว่าเป็น อาร์ เอ็กซ์ เซเว่น
อ๋อให้ความรู้ด้วย
อ่าชุด part เป็นยังไงชุดท่อไอเสียเป็นยังไง
อืม อืม
หรืออย่างคุณดูคันนี้ จีทีอาร์
นี่
อาร์ สามสิบห้า นี่ก็ว่าสุดแล้วนะ
สุดแล้ว
ชุด part Top Secret อย่างเงี้ย
โหนี่มันจาก
แล้ว
Kevlar ทั้งลำแล้วนะ
ล้อโอ แซด แรงม้าเบาๆ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ
ครับ
แรงม้า
โอ้โห
อย่างคันนี้ก็เป็น
ครับ
Porsche เก้าแปดเจ็ด แต่ความพิเศษของคันนี้ก็คือว่าไปแต่งไง ไปแต่งให้มันเป็นต้องบอกสไตล์ของเขาเองอะ
ครับ
Supra นะ
ผมรู้เลยตอนนี้ตอนนี้ราคาสองล้านกว่าบาทละ
นะ
เดิมๆนะ
Supra นะ
สภาพเดิมๆนะ
คันนี้คันนี้ก็ถือว่าเต็มเหนียวนะครับ เกือบเกือบพันม้าเหมือนกัน แนวนี้ก็กำลังฮิตคือตัว Skyline แต่ว่าตัวนี้เป็น สามสิบสาม สามสิบสาม ก็ถือว่าราคาไม่แรงมาก แต่ว่าคันนี้เขาบอกว่าเก็บมาตั้งแต่แรกอะแล้วก็
ไม่แรง โอ้อันนี้มัน Nismo แท้นี่
อ่า แล้วก็ชุดชุด part ต่างๆเนี่ยของแท้หมด
อืม
คันนี้บ้าง คันนี้เนี่ยบอกก่อนว่าไม่ได้หวง แต่เอามาโชว์แล้วอยู่ข้างใน คันนี้ขาย คือถ้าอยากอยากได้คันนี้นะครับ ตัวรถเนี่ยประมาณล้านสี่กว่าๆตีว่าล้านห้า
ครับ
ของแต่งอีกล้านหนึ่งอย่างที่ผมบอก คันนี้เป็น
โอ้
Road Glide Harley Davidson Road Glide แล้วก็ชุดแต่งต้องบอกว่าเพียบ เราไม่ค่อยเห็น Road Glide ที่แต่งเขาเรียกอะไรอะ club style
ขับเออขับสไตล์อืม
ตุกใส่ท่อสั้น สตาร์ทนี่ดังกระหึ่มบึ้มบัมบึ้มบัมคือคือแทบจะไม่เหลือไม่เหลือของเดิมอะแต่งทั้งในเรื่องความสวยงามแต่งทั้งในเรื่องสมรรถนะ
อืม อืม
เรียกว่าใส่เข้าไปครบเลยอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูรถยนต์ป้ายแดงในโซนของฮหนึ่งศูนย์หก
ไง ครบ
รถใหม่ป้ายแดงเนี่ยมีทั้งหมดต้องบอกว่า สิบเอ็ด ยี่ห้อ
ก้าวสู่ปีที่ เก้า Fast Auto Show Thailand สองพันยี่สิบ เลือกคันที่ชอบ ถอยคันที่ใช่ ซื้อรถภายในงานทุกคัน ลุ้นรับบัตรเติมน้ำมัน หนึ่งแสน บาท เข้าชมงานฟรี พร้อมลุ้นรับเครื่องดูดฝุ่น ไดสัน วี แปด Slim Fluffy Plus ยี่สิบแปด ตุลาคม ถึง หนึ่ง พฤศจิกายนนี้ที่ไบเทคบางนา สนับสนุนโดยกรุงศรีออโต้ แม็กควายศูนย์บริการรถยนต์บีควิก สนับสนุนโดย
All New Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลก คิดถึงระยอง คิดถึงคริสตัลเจดโฮเทล สะดวกสบายเหมือนบ้านของคุณ สนใจติดต่อ ศูนย์ สาม แปด แปด ศูนย์ แปด สาม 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 สมัครสมาชิกนิตยสารออโตคาร์ไทยแลนด์รับฟรี กระติกน้ำออโตคาร์โทร ศูนย์ สอง ห้า หนึ่ง สาม แปด แปด ห้า ศูนย์ อ่ะ โซนรถใหม่ครับ
อืม very good
Toyota Gazoo Racing Team Thailand
อันนี้ผมเห็นแต่ใน Facebook เห็นแต่ในโฆษณาไม่เคยเห็นตัวจริงเลยอ่ะ
เฮ้ยคันนี้มาจากไหน คันนี้มาจากไหน
นูเบิร์กลิง
ยี่สิบสี่ชั่วโมงใช่ไหม
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้ว Toyota Gazoo Racing Team Thailand ได้ที่หนึ่งกับที่สอง
เอาเหรอ
แล้วที่คุณเห็นฝุ่นฝุ่นคราบโคลนคราบน้ำเนี่ย อันนี้คือเขายังไม่ได้ล้างจากสนามนูเบิร์กลิงเลยนะ
คือแข่งจบปุ๊บ
แข่งจบปุ๊บ
เอารถใส่ตู้
แล้วก็มานี่เลย
ชิปกลับมาเมืองไทยเลย
นี่เมื่อกี้เราเห็นต้นตำรับต้นตำรับสายซิ่งมาแล้วซูเปอร์
อ๋อ ไอ้นี่เป็นรุ่นใหม่
รุ่นใหม่
ไอ้ที่เราเห็นตรงรถรถแต่งรถโชว์นั่นนะเป็นรุ่นเก่า
อ่ารถในฝันกันหลายๆคน
อีกคันหนึ่ง Toyota Fortuner ครับ
อันนี้ให้ หรูหราหรูหราหน่อย
เสียนสีหลังคาไหมอ้าวอ้าวโจ๊ก
โอ
ผมบอกก่อนว่ามันไม่ธร้รมดาเห็นสีหลังคาไหม
โอ
เห็นตัวหนั้งสือสีดำนี่ไหมครับ
เฮ้ยอันนี้มันเพิ่มความ
กระจังหน้านี่ไหมครับ
สปอร์ตดุดันเลยนะเนี่ย
คันนี้ครับคันนี้อยากให้ดูเขาแต่งมาให้ดูเลย
โอ้
Mitsubishi แต่งในสไตล์แบบเอาไทรทันมาแต่งในสไตล์แบบ
โหถ้าย้อนไปเมื่อก่อนก็ต้อง Ralliart อะ
Racing เออเออเออสไตล์นั้นน่ะ
สีสันอะไรนี่แนว Ralliart เลย
Monza Shop
มอนซ่าช็อปนี่คาร์บอนไฟเบอร์
ก็ถือว่า Xpander เนี่ยมีให้เห็นหลากหลายนะจะเป็นตัวปกติตัว
อืม
จี ที หรือเป็นตัว Cross ก็แล้วแต่
ครับ
ก็มีมาให้ดู
อ่าฮะ
แล้วก็มีในแบบไลฟ์สไตล์ที่ขนจักรยงจักรยานด้วยอ่ะ
ครับ อืม
ผมว่าเดี๋ยวผมพาไปดูไฮไลท์ของผมนะครับ
ครับ
อยากขับรถไฟฟ้าไหม
อยากประหยัดอยากประหยัด
ขับรถไฟฟ้าแล้วกลัวไปไม่ถึงไหม
นั่นน่ะสิโหหาที่ชาร์จยากนะ
กลัวไปหาที่ชาร์จไม่ได้ไหม
ใช่เสียเวลาอีก
กลัวชาร์จนานไหม
กลัว
Plug-in Hybrid นี่คำตอบครับ
นี่คำตอบเลยครับเฮ้ย
เพราะฉะนั้นผมว่าประเทศไทยวันนี้เอา Plug-in Hybrid ไปใช้งานก่อนเพราะว่าอะไรรถคันนี้ชาร์จปุ๊บใช้ไฟฟ้าอย่างเดียววิ่งหกสิบเจ็ดกิโลเมตร
เออ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนผมกลัวซื้อไปแล้วผมต้องไปติดตั้งไอตัวอะไรนะชาร์จไฟเองอีกอะ
ตอนนี้ตอนที่เขาเปิดตัวเนี่ย
อ่า
หนึ่งพัน คันแรก
ครับ
คุณจะได้ที่ชาร์จ Home Charging เขาติดตั้งให้ฟรี
โอ้โห
แถมประกันภัยชั้นหนึ่งแถมที่ติดตั้ง
ครับ
Home Charging ให้ฟรี
อ่า
แล้วก็มีการรับประกันแปดปี
โอ้โห
ในตัวของแบตเตอรี่
เฮ้ยอันนี้คุ้มคุ้มเลยนะ
คือผมบอกเลยเมื่อวานตอนเขาเปิดตัวผมนั่งอยู่ในงานอ่ะ
เออ ครับ
บอกคุณผู้ชมนะครับคิดไว้ว่าราคารถน่าจะประมาณล้านเจ็ดเพราะว่าตัว เอช เอส ปกติเนี่ยมันประมาณล้านสอง
ล้านสองนี่ถ้ากับว่าคันนี้มีรถยนต์
ประมาณ
สองเออเออ
ล้านหนึ่งล้านสองโดยประมาณก็คิดว่ามันน่าจะอยู่สักล้านเจ็ด
เออ
พอเขาประกาศราคามาเมื่อวานเอาว่าล้านสี่มีทอนนิดหน่อย
โห อ่าล้านสามกว่ากว่า
เออ คือแพงกว่า เอช เอส ปกติประมาณสองแสน
อ่า ครับ
นะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าอยากจะได้รถไฟฟ้าแล้วกลัวเรื่องการใช้งานเอา Plug-in Hybrid ไปใช้ก่อน
ครับ อืม ผมว่าเมืองเมืองไทยนะน่าน่าจะบอกกับ
ครับ
plug-in มากกว่า
ถูก
อืมอืม
นะครับเพราะฉะนั้น ใครที่มาบูธ เอ็ม จี นะผมแนะนำว่ามาดู
ครับ
เอ็ม จี เอช เอส พี เอช อี วี
ครับ
ตอบโจทย์ของอะไรตอบโจทย์ของคนที่อยากได้รถแบบ เอส ยู วี
อืม
อยากได้การประหยัดพลังงาน
ครับ
อยากลองใช้รถไฟฟ้า
อืม
มีข้อจำกัดข้อกังวลเรื่องการชาร์จเรื่องของลักษณะการใช้งาน
อืม ครับ
ผมว่าเนี่ยคือคำตอบที่ดี
นี่ลูกค้าไม่ขาดสายเลยเนี่ย
เดี๋ยวไปทางฝั่ง Mazda ไหมเมื่อกี้ผมบอก
โอ้ได้ข่าวว่าอะไรสองแสนรถสองแสนอะไรเนี่ย
เออ Mazda มีราคาลดราคารถอยู่
อืม
สองแสนเดี๋ยวพาไปดู
อืม อืม
อยากได้ ซี เอ็กซ์ แปด
อืมอืม
คือมันมีความน่าสนใจตรงที่
อืม
ตัว ซี เอ็กซ์ แปด ตัวเนี้ย
อืม
มีเงื่อนไขพิเศษอ่ะ
ยังไงอ่ะ
คือเป็นเจ็ดที่นั่ง แล้วตอนนี้มีส่วนลดจากล้านห้าเก้าอ่ะ
เออ เออฮะ
เหลือล้านสามเก้า
ฮะอันนี้
ลดให้สองแสนน่ะ
โอ้
ลดไปเลย
ลดไปเยอะ
แล้วก็ในบูธก็ยังมี ซี เอ็กซ์ สามสิบ นะฮะ Mazda สอง
อืม
เรียกว่ามาครบเลย
มาครบเลย
แต่ถ้าใครสนใจอยากได้รถ เอส ยู วี ตอนนี้นะครับไซส์กำลังดีแนะนำ
อืม
ซี เอ็กซ์ ห้า ครับ ข้อเสนอดีมาก
อืม อืม
ซี เอ็กซ์ ห้า ผมบอกเลยว่า ซี เอ็กซ์ ห้า ขับสนุก คือผมชอบรถ Mazda อย่างหนึ่งนะ ไม่ว่ารุ่นอะไรก็แล้วแต่
อืม
ซี เอ็กซ์ สามสิบ ซี เอ็กซ์ สาม ซี เอ็กซ์ ห้า ซี เอ็กซ์ แปด หรือแม้แต่กระทั่ง Mazda สอง
น้อง น้องเล็กไหนนะ
Mazda เป็นบริษัทที่ทำรถขับสนุก ขับเหมือนรถไฟฟ้าแต่ไม่ต้องชาร์จไฟ
เฮ้ย
เพราะว่าใช้มอเตอร์ตัวเดียวกับ Nissan Leaf เครื่องเนี่ยเป็นเครื่อง Eco Car นี่แหละ
เออ
เออ เป็นเครื่อง หนึ่งจุดสอง นี่แหละ เครื่องเบนซิน
อ๋อ ครับ
ไอ้เครื่องเนี่ยมันปั่นไฟ
ครับ
มาถึงตรงกลางแปลง เอาไฟเนี่ยไปเก็บในแบตเตอรี่
อืม
แล้วก็เวลาใช้งานรถขับใช้งานเนี่ยแบตเตอรี่จะส่งไฟไปที่มอเตอร์
อืม
มอเตอร์ก็ขับเคลื่อนล้อ
อืม
แต่ถ้ากด kick down กดเร่งแซง
อืม
เครื่องปั่นไฟส่งไปแบตเตอรี่ อีกส่วนหนึ่งแปลงกระแสไฟยิงไปที่มอเตอร์ ไม่ได้ไปไม่ได้ขับเคลื่อนรถนะ
อืม
ไปที่มอเตอร์เพื่อให้มอเตอร์ทำงาน
อืม
มอเตอร์ก็รับไฟสองทางจากแบตเตอรี่ด้วย
ครับ
จากตัวแปลงไฟตัว
อืม
generator ใส่เข้าไปด้วย
โอ้งี้หมายความว่า อี วี คันนี้เนี่ยไปไหนก็ได้
พูด อี วี เดี๋ยวเขาก็ด่า
ไม่ได้อะ e-power คือ
พูด อี วี เดี๋ยวเขาก็ด่าเอา
ไม่ต้องง้อที่ชาร์จไฟ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
ถึงไหนถึงกันอืม
ช่วงล่างดีช่วงล่างดี คันนี้นี่บอกว่าชอบจริง
ครับ
ก็ชื่นชมชื่นชมเพราะว่าตั้งแต่เขาเปิดตัวนิสสันคิกอ่ะก่อนจะได้ขับเลยคือดีไซน์ดี
อืมโอ้
นะแล้วก็ดีไซน์ดีดีไซน์ใหม่
ครับ
แล้วก็ได้ในเรื่องของตัวเทคโนโลยี power ได้ในเรื่องของห้องโดยสารก็ถือว่ากว้างขวางสะดวกสบายนะครับ
ครับ
แล้วก็สุดท้ายเลยเนี่ยผมมองว่าเอ่อรถ Nissan Kicks e-Power ตัวเนี้ย
ครับ
น่าจะตอบโจทย์สำหรับคนที่อยากจะได้ feeling รถไฟฟ้าแต่กลัวเรื่องชาร์จืไฟ
อ มดีดี
เพราะฉะนั้นใครที่มาบูธนิสสันเนี่ย
ครับ
แนะนำว่ามาลองแล้วถามเขาเลยนะ มีลองขับหรือเปล่า
เออ
ลองก่อนจะได้รู้ว่าเฮ้ยจังหวะ ถ้าไฟมันพอให้จังหวะรถไฟฟ้าเป็นไง
อืม นะคุณจะลืมไปเลยว่าโอ้โหไฟฟ้าที่อื่นๆหรือว่าที่แบบไม่เคยสัมผัสไฟฟ้าเนี่ยมาลองได้
ใช่ ครับ
โอ้โห สุดยอด เอ๊ะแล้วทำไมคุณต้องมายืดเหยียดขากันตรงบูธนี้เนี่ย
ต่อไปนี้จะปัญหานี้จะไม่เกิดครับ
ครับ
เพราะ Isuzu มีเกียร์ออโต้ทุกรุ่น
แสดงว่า
มีตั้งแต่ Spark Space Cab Cab โฟร์
อืม
Rodeo เรียกว่าตอนนี้มีทุกรุ่นในเกียร์ออโต้
แต่ว่าเกียร์ธรรมดายังมีอยู่ยังมีอยู่แต่ว่าเพิ่ม
ก็มีแต่เกียร์เพิ่มเกียร์ออโต้ทุกรุ่น ถ้ายังจำกันได้ผมเคยพาไปดูมาแล้วนะครับสองตัวนี้บอกเลย X Series
โอ้
นะครับ ในตัว X Series ก็มีทั้ง Speed
อืม
แต่งแบบ Racing Racing แล้วก็ด้านหลังเป็น X Series ที่เป็นต้องบอกว่า
โอ้อันนู้นหล่ออันนู้นหล่อ
ตัวสูงตัวสูงนะลุยๆนะครับก็เลือกเอาว่าชอบแบบไหน
ครับ
สำหรับคนที่อยากได้ชุดแต่งนี่เขาก็แต่งมา complete มาเลยนะแต่ X Series นี่ต้องบอกก่อนว่าถ้าเป็นตัว Speed นี่มีแต่เกียร์ธรรมดาแต่ถ้าเป็นต้องบอกว่าตัวที่เป็นแบบ Off Road ตัวนั้นก็จะมีเกียร์ออโต้มาให้ด้วยตัวท็อป
อ่า
อ่ะก็เลือกเอาว่าชอบแบบไหนนะครับ
ครับ
แต่ชอบตรงที่มีเกียร์ออโต้แล้วทุกรุ่นนะครับแล้วก็ยังมี
เกียร์ออโต้นะ โอ้โห
V ครง V Cross นะมาจอดโชว์ในงานนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
ครับ โอ้โห
ทางรถไม่มี
<laughs> เออนั่นน่ะสิ
คือบอกว่าปีปีนี้ปีนี้ไม่มีหน้าฮอหนึ่งศูนย์หกเนี่ยไม่มีเรื่องกิจกรรม Sexy Car Wash
ครับ
เนื่องว่าเอ่อในเรื่องของกฎระเบียบนะครับของการแพร่ระบาดไวรัสโควิด สิบเก้า เนี่ย
ครับ
ทำให้กิจกรรมตรงนี้เราก็งดไปก่อนปีนี้นะครับเพื่อความปลอดภัยของผู้เข้าชมงานทุกคนแต่ว่าด้านหน้าฮอเนี่ยนะครับก็มีผู้ประกอบการรถยนต์มือสองต้องบอกว่าเป็นรายใหญ่นะครับแล้วก็เป็นรายที่อยู่กับเรามานานไม่ว่าจะเป็นวิสารออโต้คาร์
อ่าฮะ อืม อ่า
ดี ดี เอส Car Center โยรัชดาแล้วก็ศูนย์รถยนต์ห้าสิบสี่นิวัฒน์อยู่ครบเหมือนเดิม
โอ้โห นี่ top top ระดับนี่เลยนะเนี่ย
นะครับ ก็ top ไม่ top ไม่รู้อ่ะแต่ว่ายอดขายแต่ละเจ้าเนี่ยรถใหม่บางยี่ห้ออายมาตรฐานสูงนะแล้วก็รถทุกคันแน่นอนมีการรับประกันซื้อคืน
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม
ครับ
นะครับสำหรับคนที่สนใจ
อ่าฮะ
เรื่องราวของรถยนต์มือสองแล้วก็กลัวถูกหลอกกลัวได้รถไม่ดี
อ่า
ซื้อที่นี่มั่นใจสบายใจอุ่นใจได้แน่นอน
มาซื้อรถมือสองซื้อปุ๊บเอารถออกได้เลย
ถูกต้องครับเพราะว่ามีกรุงศรีออโต้มาคอยดูแลเรื่องสินเชื่ออยู่แล้ว
อืม เฮ้ยถ้าเกิดคนแบบว่าจ่ายสดเห็นรถโหแต่ละคันนี่ไม่น้อยราคาไม่แพง
ก็ไม่มีปัญหา
ก็ทำสัญญาจบเสร็จขับกลับได้เลย
ถูกต้อง
โอ้โห
แต่มันต่างอย่างนี้คือถ้าสมมติว่าคุณซื้อเงินสด
อ่า
รถหนึ่งล้านบาทคุณก็ได้คูปองชิงโชคสิบใบเพราะ หนึ่งแสน
โอ้
บาทได้หนึ่งใบ
อ่า
แต่ถ้าคุณจัดสินเชื่อกับกรุงศรีออโต้
ครับ
หนึ่งล้านบาทคุณจะได้คูปองยี่สิบใบเพิ่มอีกเท่าหนึ่งเพราะถ้าคุณอยากจะจัดสดผมแนะนำว่าดาวเยอะๆ
โอ้ เออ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 เฮ้ยเอออันนี้อันนี้ดีอันนี้ดีเออเออ
เพื่อเอาสิทธิ์ชิงคูปอง เพื่ออะไร เพื่อได้สิทธิ์เอาคูปองไปชิงโชคเติมน้ำมันแสนบาทนี่อยู่ได้ปีนึงนะผมบอกให้
รีบมาเลยนะดูเสร็จแล้วรีบมาเลย
นะใช้วิธีนี้ไปเลยนะครับอ่ะก็เป็นภาพโดยรวมนะครับของ
อ่า ครับ
Fast Auto Show Thailand สองพันยี่สิบ ปีนี้ปีที่เก้า
ครับ
อย่าลืมนะครับใครที่อยากจะได้รถใครที่อยากจะซื้อผลิตภัณฑ์ไดสันหรือชิงโชคเครื่องดูดฝุ่นไดสัน วี แปด Slim Fluffy Plus อยากจะได้คูปอง B-Quik
อ่า
จองรถเนี่ยรับคูปอง B-Quik ไปด้วยนะ
อืม
ผมบอกได้เลยว่ามาที่งานนี้คุณได้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมพูดมาแน่นอนนะครับอย่างวันนี้ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะแล้วคราวหน้าจะมีเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจไว้ติดตามรับชมกันวันนี้เราสองคนลาไปก่อนสวัสดีครับ
โอ้โห
ก้าวสู่ปีที่ เก้า Fast Auto Show Thailand สองพันยี่สิบ เลือกคันที่ชอบ ถอยคันที่ใช่ ซื้อรถภายในงานทุกคัน ลุ้นรับบัตรเติมน้ำมัน หนึ่งแสน บาท เข้าชมงานฟรี พร้อมลุ้นรับเครื่องดูดฝุ่น ไดสัน วี แปด Slim Fluffy Plus ยี่สิบแปด ตุลาคม ถึง หนึ่ง พฤศจิกายนนี้ที่ไบเทคบางนา สนับสนุนโดยกรุงศรีออโต้ แม็กควายศูนย์บริการรถยนต์บีควิก